ได้ยินหนูจะทายลิขสิทธิ์ดีกว่า ทำไมไม่
ขึ้นจงจงบัชนีมันงงงงยงยงยง อะไรปิดคลิปก่อน ยาติ่งโอ้ อยากให้เธอ ได้รู้จริง เธอมีอะไรที่ฉันอยากให้เธอ ได้รู้จัก อ่ะดูสวัสดียายทิพย์ก่อนเดี๋ยวยายแม่ใหญ่ทิพย์ก่อนสวัสดีสวย สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ใหญ่ทิพย์สวยๆโอ๊ย มันเห็นบ้องงาม สวยแล้วลุกอุ้ยหัวมันสิปอกล็อกลงนะ อ่ะลุกขึ้นตรงๆสวัสดีสวยๆสวัสดีสวยๆก่อน
อยากเบิ่งไอศครีม
กราบแม่ใหญ่ก่อนเร็ว เดี๋ยวแม่ใหญ่ซื้อขนมให้กินเร็ว แม่ใหญ่ทิพย์น่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยแม่ใหญ่ไม่เห็นเอาไหม
สวัสดี
หนูต้องอยู่ใกล้ๆแบบนี้ลูกแม่ใหญ่ถึงจะเห็น เอาไหม
สวัสดีค่ะ
เอาลำให้แม่ใหญ่ดูหนึ่ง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 ตำซีมาตำทานตำซีมาตำทานตำซีมาตำทาน ถอนแล้วจ้าสีเครื่องหนึ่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 ง หนึ่ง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  ตังสีมาต้องถอนตังสีมาต้องถอน เอาผมลูกขึ้นหลุยไปแล้วลูก เฮ็ดเบิ้งเบิ้งป้าสิเฮ็ดให้ คือไม่ใหญ่หัวเราะโอ้ยลูก ผมหนูหยุ่ยไปแล้วก็ป้าจะเฮ็ดให้ เดี๋ยวค่อยเบิ้งป้าสิเฮ็ดให้มันยังบ่แล้วอะไรเนี่ย เริ่มอะไรยืดแล้วนั่นนั่นนั่นแตะอย่างของป้าปะนี่นะมันโมเมนเดี๋ยวป้าจะหาให้ ใจเย็นๆหนูต้องทำอะไรตามที่สัญญากับป้าก่อน หนูต้องทำอะไรบ้างก่อนที่จะดูน่ะ แปรงฟัน อาบน้ำแต่งตัว
ไม่ได้ หนูดูโทรศัพท์แป๊บเดียว
ไม่มีแป๊บสำหรับหนูน่ะ
แป๊บเดียว
แป๊บนึงมันกี่นาทีบอกมาก่อน กี่นาที หนูสัญญาว่า ก่อน
หนูจะสับแป๊บเดียวป้า
แล้วหนูจะทำอะไร
แล้วหนูก็เอาแปรงฟัน
แล้วอะไรอีก
แล้วก็เอาโทรศัพท์ให้ป้า แล้วก็ทำกันบ้าน
อย่าลืมทำการบ้านโอเคไหม
หนูอยากบางคนทำอะไรเกมอ่ะ
มีต่อรองอีหลีพี่ทิพย์เมื่อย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 อันเว้าบ่ได้ว่าง่ายเด้ ต่อรองนี่เป็นจอมสัญญา ปานมันเฮ็ดได้
หนูอยากกระโดด
เดี๋ยวมานี่ก่อนมาคุยกันก่อน มาคุยกันก่อน
แม่จ๋า
หนูจะดูอะไร
โทรศัพท์ป้า
หนูจะดูกี่นาที
สองที
2 นาที จริงเหรอรู้จักไหม2 นาทีนานแค่ไหน รู้ไหม ไม่รู้ ไม่รู้แล้วพูดมาได้เอา2 นาที
2 นาทีแล้วหนูก็ให้ป้า
แล้วก็ต้องไปแปรงฟันอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าทำการบ้าน
แล้วก็ดูโทรศัพท์ได้
<laughs> ยังจะวนมาดูโทรศัพท์อีก ดูมันได้เลยโทรศัพท์
ได้
แสบตาไหม
ได้
แสบตาแล้วดูนานได้ไหม
แล้วหนูไปเก็บเบียร์ดูแบบเบียร์
แป๊บเดียวได้ใช่ไหม
แล้วเอาให้หนูกิน
เช่นกันพี่ทิพย์ขอบคุณมากค่ะหนูก็จะไปแล้วเอามาสวัสดีพี่ทิพย์ก่อนสวัสดียายเท่าก่อนโอ้ยสวัสดีแม่ใหญ่ทิพย์ก่อนสวัสดีขอบคุณมากค่ะสนะ
สวัสดี ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ
ค่ะก็ได้หัวใจค่ะ
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ อ่ะมานะคะ